ตองกราบมัน
อา ขั้นตอนสิเฮ็ดส้มพี่น้อง ตำกระเทียมไว้รอ เพราะว่าหมักปลาไว้แล้ว แม่วันเลาก็ขยันขยันแม่ค้าส้ม อ่า แม่ค้าปลาส้ม แม่ค้าไอ้ปลาร้า มีเบิดนี่ เออ เนี่ยเลา เลา เลาหมักปลาไว้แล้วนี่ หมัก พู้น
เปิดให้แง่ยังเห็นหู
เออ พู้น มันเลาหมักไว้แล้วนี่ ย้านแมงวันลง นี่เลาก็มาตำเครื่องไว้นี่ ปลาจักโลเกาะแม่นี่ตำกระเทียมนี่ ตำเบิดนั่นบ่
ตัวนี้ตัวนั้นสิบหกตัวนี้แปด
ตำเบิดนี่บ่
คิดว่า
โอ้ ใช้กระเทียมหลายอีหลีตั่วหนิ กว่าสิมาเป็นส้มได้เนาะ พู้น
ใส่กระเทียมหลายถุง
ใช้เครื่องปั่นบ่ได้บ่ หรือมันจั่งใด
ใส่เครื่องปั่นมันก็ได้อยู่แล้วมันบ่มีเครื่องปั่น
โอ้ <laughs> นึกว่าต้องใช้แต่วิธีตำ
บ่แล้วทีหลังมันเขาก็ปั่นเอาหั่นติ
บ่
เออ
อันนี้ อันนี้คือขาดไม่ได้
เออสิใส่หลายแซ่บหลายตัวนั้น
เออใส่หลายแซ่บหลายนี่
บ่ได้กำหนด
อา
มันน่ะบ่มีเครื่องปั่นน่ะติมีแต่เครื่องมือ
โอ้ แต่เครื่องมือ ก็ตำแหลกไว้อยู่ตั่วล่ะ ปลก ปลก ปลกโลด ครกน้อยน้อยไปหรือเปล่านี่
บ่น้อยดอกใหญ่หลายก็ยาก
<laughs> โอ้ ถิ้มลงตำเป็นหัวเลยตั่วหนิ
มันเป็นหัวแกะกาบออกโลด
อืม บัดนี้ก็เขาเก็บออกบ่
อืมก็เก็บของมันออกเขาก็ใช้เครื่องปั่นเอาเดี๋ยวพวกเขาก็เฮ็ด
อืม เพราะว่ามัน ตำนี่มันก็เมื่อยเติบอยู่เดะนี่เนาะ
แต่ว่ามันหั้นบ่ละเอียดคือเราตำได้ล่ะ
โอ้ มันบ่นวลว่าซั้นเถาะ
มันบ่แตกเออเว้าง่ายๆซะถ้าตำนี่มันแดกตำแดกเราก็ละแดกแม่นบ่ล่ะ
อืม
เครื่องปั่นเพิ่นก็มันก็ตวดๆส่ำเราปั่นข้าวคั่วนั่นน่ะว่า
โอ้ ความ ความนวลความละเอียดมันบ่ได้เนาะ
บ่บ่มันปั่นน้อยเทื่อน้อยปั่นเทื่อละสองสามหัวจั่งซี้ปั่นหลายบ่ได้เดะ
บ่
อืมปั่นหลายอันนั้นเจ้าก็อันตายแม่นบ่ล่ะแค้น
สู้ตำบ่ได้เนาะซั้นน่ะ
อืมยายดองเลาปั่นแต่ว่ายายดองเลาจ้างคนแกะแกะเออ
โอ้ เขาแกะเขาจั่งมาปั่น
แกะกีบนะอืม เออนี่ๆๆแกะออกจั่งซี้นี่
อืม
มันจั่งเอาลงปั่นได้นี่บ่ได้เอาลงเป็นหัวได้
เออ สู้ตำบ่ได้ซั้นน่ะ ฟังเว้านี่
เออเอาลงเป็นหัวนั่นเครื่องเพิ่นบ่ไปซ้ำแบบว่าบ่แม่นจ้างคนแกะดอกเพิ่นซื้อแกะกีบแล้ว
อืม โอ้ซื้อแบบแกะกีบมาก็บ่ใส่เครื่องปั่นจ
เออเว้าง่ายๆดอกอืม
วดๆเอา
ก็ตักอันก็เอาโทรพีเพิ่นตักใส่
อืม
เบิดแล้วก็ตักใส่
เออ โอ้
ห่วยคือดีแท้
บริการกาแฟ โอ
คือว่าไปกินน่ะหนู
้ บ่ค่อยกินแล้ว ตำ ตำกระเทียม ป๊าป๊าเลาก็เอาอันนี้มาบริการกาแฟ โอ้ เข้าท่าเข้าท่า
ไอ้บักเกลือมาให้มันมาดอกดอกปะตองดาบมาเด้อไผเอาอันดาบขัวเนาะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ
ฮะ